สวัสดีค่ะ สวัสดีร้านตั๊กกี้ผ้ายืดช่างกิโลตั๊กกี้แฟนเพจ มาดูผ้าวูเวฟกันนะคะวูเวฟมาใหม่ๆเลยโอ๊ยไม่มีที่จะนั่งละเต็มไปหมดละ อันนี้เป็นผ้าขนาดชิ้นเป็นเมตรนะคะ เป็นผ้าวูเวฟนะคะลายแบบนี้เลย อันนี้1 เมตรขึ้นไปนะคะ หน้าผ้าอยู่ที่60 นิ้ว ลายผ้าวูเวฟลายเสือนะคะ ตัวนี้วูเวฟลายเสือ จะมีหลายสีค่ะรุ่นนี้ กิโลละ100นะคะ ใครสนใจทักแชทมาสอบถามได้ค่ะ หรือโทรติดต่อที่ 086 074 5565 ได้นะคะ นี่ค่ะวูเวฟมีหลายสีนะ ทำอะไรได้บ้างผ้าตัวนี้ ทำกางเกง ส่วนมากผ้าตัวนี้เขาจะไปทำกางเกงกัน แนวกางเกง แต่ถ้าใครอยากเอาไปทำชุดก็แล้วแต่ ทำกางเกงทำกระโปรงเด็กของผู้ใหญ่ได้นะคะ เราจะเอามาให้ทุกคนดูว่ามันชิ้นใหญ่ อันนี้ลายเสือนะคะ จะไปลายเสือนะคะ ลายเสือ มีลายเสือกับลายช้าง ลายเสือลายช้างนี่จะเป็นลายแบบนี้ จะค้าไปให้นะคะ ลูกค้าไม่สามารถเลือกได้นะ แต่เลือกมัดได้นะคะ เพราะว่าผ้าแม่ค้านี่ ซื้อมาเป็นคะๆนะคะ แต่ก็อยากให้เลือกอยู่หรอก แต่ถ้าเลือกแล้วแม่ค้าติดมันก็ไปไม่ได้นะคะ เข้าใจน้ำในด้วยจ้า นี่ จะมีหลายสีเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูไกลๆว่าผ้ามันมีสีประมาณไหน จะเป็นผ้าวูเวฟมีหลากหลายสีนะคะ เหมาะสำหรับถ้าเป็นโทนอ่อนเนื้อบางหน่อยก็จะเป็นทำชุดเด็กได้นะคะ กางเกงเด็กได้ นี่ค่ะ จะเป็นโทนนี้ เนี่ยลายแบบนี้ก็มี ลายการ์ตูน ลายการ์ตูนนะคะ
กำลังไล่
คะ มาต่อค่ะ มาต่อ เมื่อกี้ลูกค้าเข้ามา <laughs> ตกใจหมด ลูกค้าเข้ามาในร้าน ลูกค้าเข้ามาดูผ้า อันนี้จะมีลายช้างด้วยนะคะ อันนี้ลายช้างจะเป็นผ้าวูเวฟนะ ชิ้นขนาด6 เมตรนะคะ ตัวนี้ลายช้างผ้าวูเวฟชิ้นขนาด6 เมตรนะคะ หน้าผ้าอยู่ที่60นะคะ วูเวฟเนี่ยสามารถทำชุดได้นะคะ นี่ค่ะ มันไม่หนานะคะ ทุกคน มันไม่หนานะคะนี่ สามารถทำชุดได้ เดี๋ยวจะมา จับให้ดู อุ้ยชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่มากเนี่ย เอามาแบ่งให้ลูกค้าเลยค่ะ อันนี้ซื้อมาเป็นม้วนเลยนะ บอกเลยว่าเอามาเป็นพับเลย เดี๋ยวพับลายผ้าพับไม่ได้ พับ ชิ้น6 เมตรนะคะ ลูกค้า นี่คือได้ไปตัดชุดได้3ชุดเลยนะเนี่ย เอาไปทำเป็นชุดกระโปรงได้นะ เอาเป็นกระโปรงชุดคลุมอ่ะ ชุดเดทอ่ะ คนโตอ่ะ ชุดเดทอ่ะ ถึงหัวเข่า แล้วก็เอาไปทำเป็นเขาเรียกว่าอะไร แล้วแต่เอาไปทำเสื้อคลุม ไปทำกางเกงได้นะคะ แล้วแต่เลยตัวเนี้ย เพราะว่ามันชิ้นใหญ่แล้วแต่ลูกค้าจะเอาไปทำใส่เองหรือทำส่งทำขายได้นะคะ ได้กำไรคุ้มๆเลย สวยๆเลย นี่มีแต่ชิ้นใหญ่ๆลูกค้าเอ่ย เมื่อกี้ลูกค้าเข้ามาในร้าน มาดูผ้า มาได้ยอดไป 2,000 กว่า บอกว่าเข้าหน้าร้านมาประมาณนี้ ถ้าเข้ามาในร้านนี่คือ ลูกค้าต้องได้ผ้า ลูกค้าต้องได้ผ้า เพราะว่าผ้ามันเยอะ ผ้ามันเยอะ ผ้าเต็มเลย นะ ลูกค้าทักมาถามอีกแล้ว อันนี้เป็นโบนะคะ โบวูเวฟนะคะ เราจะคะไปให้เนาะ เราจะคะไปให้นะคะ นี่โบ โบกลมโบดำนะคะ โบกลมโบดำนะคะ รุ่นนี้ 1 เมตรขึ้นนะคะ กิโลละ 100 100 นะคะ เราจะขายราคาแบบมาตรฐาน เราจะไม่ได้เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา โทนเข้มนะคะ โทนเข้มก็เข้ม อ่อนก็อ่อนเนาะ จะไปโทนไหนดี โทนอ่อนก็อ่อนเนาะ บางคนเขาไปทำชุดเด็ก ลายเสือแล้วก็ลายนี้ หมดแล้ววูเวฟ เมื่อกี้ชั่งให้ลูกค้า อ๋อ นี่ไง ลายเสือมีอยู่นี่ไง นี่ มัดหนึ่งประมาณ 5 โลนะคะ ถ้ามัดใหญ่ๆหน่อยประมาณ 6 โล น่าจะไม่เกิน 6 โล น่าจะไม่เกิน 6 โล ผ้ามัด มัดไว้ แม่ค้าก็จะมาทำการคะผ้าไปนะคะ ถ้าไม่คะไม่ได้มันไม่ออกค่ะลูกค้าเอ๋ย เราต้องคะไปนะคะ ต้องคะไปอะ คะให้ได้ทุกสีอะค่ะ บางทีลูกค้าเขาไม่อยากได้ แต่ก็เข้าใจอยู่ว่าแม่ค้า บางทีแม่ค้าซื้อมาแม่ค้าก็อยากคะลายออกไปเนาะ งั้นก็ไม่ออกเนาะ โอเคค่ะ มักบ่คือกันหรอกจ้ะ ปึ๊บ จะโทนหวานเนาะ โทนชุดเด็ก โทนชุดเด็ก เออ ชุดเด็ก ช้าง ช้างของผู้ใหญ่ แล้วก็ทีนี้โทน <laughs> ชุดเด็ก แล้วก็มีลายนี้นะ สวยมากนี่ เนี่ย จะเป็นลายสก๊อตดำนะคะ สก๊อตดำ สก๊อตน้ำตาล มันไม่ใช่สก๊อต มันเป็นลายอะไรไม่รู้ มันเป็นกิ๊กๆๆๆ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะคะผ้าได้ประมาณสี่มัด เดี๋ยวจะแบ่งผ้าให้ได้สี่มัด สำหรับรุ่นนี้ 1 เมตรขึ้น 1 เมตรขึ้นไปนะคะ หน้าผ้าอยู่ที่ 60 ใครสนใจโทรมาที่ 0860745565 ค่ะ ของมีอยู่สี่มัดนะคะ มีไม่เยอะแต่ละแบบ แล้วก็จะสลับเปลี่ยนกันไป เผื่อลูกค้าชอบแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ